สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ารับมารับชมช่องสูตรหวย ไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา คำนวณเลขเด่นล่างระยะยาวนะครับ ทั้งหมดสองสูตร ประมาณ เดินมาประมาณเจ็ดสิบงวดถึง แปดสิบกว่างวดนะครับแล้วเรามาสรุปตัวเลข กันให้เสร็จเลยวันนี้ว่า เลขเด่นล่าง ในวันนี้ เลขอะไรจริงๆที่น่าจะมากันแน่ นะครับ เดี๋ยวสรุปกันเลยก่อนอื่นเดี๋ยวมา ฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวมาดูกันเลย ไปแบบเร็วๆกันเลย นะ ตัวนี้ อ่านี่คือ เด่นล่างระยะยาว เดี๋ยวมาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะ อันนี้ตัวอย่างที่ทำไปให้ดูย้อนหลัง ที่ใช้จริงมานะทั้งหมดสามงวดก่อนที่จะมาลงให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย นะ สูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่หนึ่งใช้หลัก พันหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้ง ใช้หลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง ใช้หลักหน่วยท้ายสองตัวสองครั้ง ใช้หลักสิบหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ใช้หลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้ง ใช้หลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยท้ายที่หนึ่งคูณกันสามครั้ง ใช้หลักสิบท้ายที่สองคูณกันสองครั้งบวกค่าคงที่คือเลขเจ็ด ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้ห้า ห้าบวกแปด ได้สาม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ นับไปก็คือศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า บวกหนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่ง บวกห้า สูตรที่สองอะไร สูตรที่สองใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งใช้หลักพันหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยสองครั้งใช้หลักสิบท้ายสองตัวสองครั้งใช้หลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งใช้หลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยหน้าที่สองคูณกันสามครั้ง ใช้หลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยท้ายใช้หลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสองค่าคงที่ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกแปดได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกหกได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกเก้าได้สาม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์บวกค่าคงที่คือสองได้สอง นั่นเสร็จสองนะ สอง นับต่อเลยสองสามสี่ห้าหก บวกหนึ่งนะ ต่อไปเรามาจับชนกันดูนะ เลขชนเลขอะไร สูตรที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่เก้า สูตรที่หนึ่งก็คือ ศูนย์หนึ่งสามสี่เก้า สูตรที่สองสองสามสี่ห้าหก ชนกันที่สามกับสี่นะ อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลย นะครับ ทีเดียวเลยนะ ก็คือ หลักสิบระยะยาว หลักสิบระยะยาว ร้อยยี่สิบงวด เราชนกันที่สี่ห้าแปดศูนย์หนึ่งนะฮะสี่ห้าแปดศูนย์หนึ่ง หลักสิบ หลักหน่วยหลักหน่วย หลักหน่วยระยะยาวชนกันที่สี่ห้าเจ็ดแปดเก้านะร้อยยี่สิบงวด สี่ห้าเจ็ดแปดเก้านะ เดี๋ยวเรามาจัดตรงนี้ดู เลขดับหลักสิบวันนี้ ดับหนึ่งดับสองดับหกดับแปดดับมันประมาณร้อยยี่สิบ อ่ะร้อยยี่สิบกว่างวดนะบาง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 สุดบางสุดก็เกือบสองร้อยงวดนะยังไม่หลุดนะ ส่วนดับหลักหน่วยดับหลักหน่วยก็สี่เจ็ดแปดอันนี้ดับมาก็ร้อยกว่างวดแล้วเหมือนกันเกือบสองร้อยงวดแล้วเหมือนกันยังไม่หลุด เดี๋ยวเรามาตัดกับเลขเด่นนะ ก็คือสี่ห้าแปดศูนย์หนึ่งเป็นเลขเด่นหลักสิบ อ่า ก็คือแปดกับหนึ่งเป็นเลขดับนะครับ แปดกับหนึ่งเป็นเลขดับก็เหลือสี่ห้าศูนย์ก็คือเลขเด่นหลักสิบเราให้เป็นสี่ห้าศูนย์นะ อ่าส่วนหลักหน่วยสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเป็นตัวเด่นเลขดับหลักหน่วยก็คือสี่เจ็ดแปด ก็คือสี่เจ็ดแปดนะ เพราะงั้น อันนี้เลยนะ แปดหนึ่งเนี่ย อ่า แล้วก็เลขดับสี่เจ็ดแปดหลักหน่วยนะ ถ้าว่าเด่นหน่วยคือห้าเก้าเด่นสิบก็คือสี่ห้าศูนย์นะ อ่าเดี๋ยวผมจะจับคู่แล้วมาตัดกับอ่า อ่าสูตรอื่นอีกก็จะเหลือน้อยชุด อ่า ชุดตรงเลยนะ สี่ห้าสี่เก้า สี่ห้า สี่เก้า ห้าห้าห้าเก้า ห้าเก้า ศูนย์ห้าศูนย์เก้า อ่าเลขติดล่างชัวร์วันนี้คือศูนย์หนึ่งสามสี่เก้านะผมเชื่อว่ามาแน่อย่างน้อยหนึ่งตัวนะ ทีนี้ ชุดพวกนี้เดี๋ยวเรามาตัดกับชุดศูนย์หนึ่งสามสี่เก้านะว่ามันจะเดินหรือเปล่า ชุดสี่ห้าศูนย์หนึ่งสามสี่เก้ามี ห้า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 ไม่มีศูนย์หนึ่งสามสี่เก้านะเราตัดเลย ห้าห้าไม่มีนะห้าเก้า ห้าเก้ามีเก้าอยู่ ศูนย์ห้ามีอยู่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าไม่มีสองสามสี่ห้าหกนะชุดนี้ส่วนนี้ เราตัดเลย สี่เก้าศูนย์ห้าโอเค อ่าจะเหลือแค่นี้นะ สี่ห้า อ่าถ้าเลขจะมาคู่วันนี้นะ ให้ยืนไปที่ ถ้าสมมติจะมาคู่นะ ผมให้ยืนไปที่เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์นะ เก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง ชุดเด่นสุด ผมให้เด่นที่ชุดนี้นะ ชุดห้าเก้า ศูนย์ห้าแล้วเก้าเก้า ชุดฟันธงก็จะเป็นชุดของ ตัวนี้เลยนะ ชุดเดียวเลย นะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว ก็จะสรุปเรื่องสองตัวบนแล้วก็ชุดสามตัวตรงนะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ